วันนี้เรามาตามหาตัวตึงเต็งหนึ่งเขาว่ากันว่าคนนี้ตึงจัดเลย นี่ก็คือป้าอินนะคะ ตัวตึงเต็งหนึ่งนครปฐมเลยขายมานานยัง
2 ปีกว่าแล้วจ้ะ
วันนี้หนูมีเกมมาให้ป้าเล่นด้วยแหละทายถูกแล้วรับตังค์ด้วยนะสนใจเปล่า
สนใจดิ
พร้อมไหม
พร้อม
เฮก่อน
เฮ้
รู้เปล่าว่าชุดสร้างอาชีพเต็งหนึ่งอะราคาเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอก
2,990
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เอาไปเลย100
โอ้ ได้เงินด้วยเหรอ
ต่อไปเป็นการชิม เดี๋ยวหนูจะให้ป้าอินน่ะชิมเนื้อเฉาก๊วย แล้วให้ทายว่าอันไหนของเต็งหนึ่งนะ
โอเค โอเค
อันนี้ถ้วยแรกชิม ถ้วยที่หนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาไป อันนี้ถ้วยที่สอง
ไม่ใช่
แต่ถ้วยที่สามถ้วยสุดท้าย ใช่เปล่า
ใช่
ทำไมถึงรู้อ่ะ
เพราะมันหนึกผิดกัน
จริงป่ะเนี่ย
จริงเพราะอันเนี้ยมันหนึกล้วนๆอันนี้ก็หนึกล้วนๆคือมันหนึกไม่เหมือนกันแต่อันเนี้ยมันหนึบ
รู้เลยเป็นของเต็งหนึ่ง
ใช่
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องโอ้ อ้าวอิน ถูกข้อที่สองเป็น100
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อเปล่า
ไป
ข้อที่สามมีคาราเมลให้ป้าชิมสามรสถ้าทายถูกหมดอันเนี้ยสามรสอะได้ไปอีก100และรสแรกอ่ะรสอะไร
บาซูก้า อันนี้ชา
อ่ะตัวนี้ตัวสุดท้าย
ไต้หวันมั้ง
มีขายไหม
มีชาไต้หวัน
ไหน ให้ป้าเรียงเลยเอาขวดมาเรียงข้างหลังเลย
อันนี้ชาไต้หวัน อันนี้ชาไซรัป
ชาไทย
อันนี้คาราเมลบาซูก้า
เป็นคำตอบที่
อย่าให้ลุ้นดิ
เป็นคำตอบที่ เอาไป100ป้าตึงตัวตึงจัดเลยนะเนี่ยอ่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
ได้กี่ร้อยชัวร์
300
ขายอยู่ที่ไหน
ขายอยู่ที่สะพานหนึ่งพระประโทนทางไปบ้านแถวรถกระบะมีป้ายเขียนบอกเฉาก๊วยเต็งหนึ่งเด่นไฟกระพริบนะคะถ้าสวยใจก็ดีผู้บ่าวก็เยอะ